รสชาติบ่ครับ เวลาหย่ำมันจะปึ๊ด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  มันจะบ่เอเลียปานตับนะครับ แต่ว่ารสชาติคล้ายๆกัน มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้ซอยจุ๊ไข่หลังครับ เบิ่งครับ ได้ไข่หลังมาพวงใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ได้มาก้อนหนึ่งนะครับ มา เอาพอหอมปากหอมคอครับ ซอยจุ๊กินกับผักสด มะระขี้นก กัดลูกโดดใส่นำนะครับ แจ่วขี้เพี้ย ขมอำลำ นี่ครับ ดีถุง เป็นดีพกนะครับ แต่ว่ามันออกจากพกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ เขียวขึมลืมคือเก่าแล้วครับ เทจังซี่เลยครับ โอ้ ใส่หลายบ่ได้ <laughs> ของแท้ ขมอำลำ ขมจนหูดันแกะๆพุ้นละครับ ขออนุญาตซอยก่อนครับพี่น้อง อันดับแรกบ่าวเชนสิซอยเอาส่วนนี้ออกนะครับ ส่วนไขนี่กินบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องเอาออก แล้วก็ล้างทำความสะอาด เดี๋ยวบ่าวเชนขอหลืบตัวนี้ออกก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ อันนี้บ่าวเชนไปหลืบออกแล้วนะครับ เอาไขด้านหลังออกก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ประมาณนี้นะครับ บาดก็จะมาซอยกันนะครับพี่น้อง ซอยก็แล้วแต่ผู้มักตอนน้อยตอนใหญ่นะครับ ซอยสีงามๆจักหน่อยเอา นี่ครับ สูตรซด สูตรซด ซอยแล้วก็ซดเอาโลดครับ โอ้ ก้อนหนึ่งนี่หลายเติบเลยครับพี่น้อง ต้องเอาออกไขด้านหลังตัวนั่นล่ะครับ ที่เฮ็ดให้ไข่หลังมันขิวนะครับ ถ้าเฮาบ่เอาออกนี่ขิวนะครับ จะมีกลิ่น เอาออกแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาด เบิ่งกันนะ ระวังมีดเด้อครับพี่น้อง <laughs> มีดแฮงยาวอยู่ นี่ครับ ซอย ซอยงามๆ จุสดๆ ซดเอาเลยครับ มา เหี่ยลงไปพี้บ่ แฮงหน่อยอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ไข่หลัง เบิ่งครับพี่น้อง แกล้มกับมะระขี้นกกับพริกนี่ เอา มา จวดๆนำบ่าวเชนบาด ขาดบ่ได้คือเก่าล่ะครับ เอ็มเปิดฝา ส้มแข้ว <laughs> บรรยากาศสิครึมๆจักหน่อยครับ ครึ้มครึ้มฝน ย้อยคางครับพี่น้อง ต้องเข่าทั้งข้างพี่ กินกับผักนี่แหละครับ เป็นเมนูกับแกล้มครับ ซอยจุ๊ สดเลยครับบัด เบ้อ ขมอำลำ
ตักมาให้เมื่อกี้
บ่มีกลิ่นนะครับ สำหรับบ่าวเชน แต่ว่าผู้บ่เคยกินก็อาจจะมีกลิ่นอยู่นะครับ <laughs> แนวใดวะติ ถ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่ขิวครับ เราต้องเอาไขด้านหลังออกแล้วก็ไปล้าง รสชาติบ่ครับ เวลาหย่ำมันจะปึ๊ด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  มันจะบ่เอเลียปานตับนะครับ แต่ว่ารสชาติคล้ายๆกัน
อร่อยไหมครับพ่อเชน
อร่อยครับ มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ก็ป้าสวัสดีค่ะ
บรรยากาศยามแลงครับ ลูกกี้เลิกเรียนแล้ว ขมอ่ำลำ แซ่บอีหลีครับ ซดใส่คำใหญ่ๆครับ คักขนาด <laughs> นี่ ขมอ่ำลำดีครับ แจ่วสูตรสด เอามันเบิดกันนะ
ต่อไปแบบเม็ดใหม่ครับ
สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย เผ็ด <laughs> แจ่วก็แซ่บคัก สูตรสดนะครับ จนได้ซดนะครับ แซ่บคักอีหลี เอาไข่หลังก้อนหนึ่งครับมื้อนี้ พอหอมปากหอมคอนะครับ จัดให้ท่านที่ขอเข้ามานะครับ ขอบ่าวเชนเข้ามาว่า จัดไข่หลังเพียวๆให้แน่ว่าซั่น <laughs> บ่ต้องมีเนื้อมีหยังว่าซั่น จัดให้แล้วครับพี่น้อง โอ้ย กินยามใดก็เหงื่อออกยามนั้น บรรยากาศก็ดีดีครับ วิวงามๆ ด้านหลังเขาเขียวๆ บรรยากาศยามแลง นี่แหละครับ ทุ่งนานะครับ อีสานบ้านเฮา ช่วงนี้จักหน่อยก็แป๊บเดียวครับ เข้าพรรษาแล้ว เดี๋ยวก็ออกพรรษา ช่วงออกพรรษาเขาสูงๆนี่ก็สิมีลมจักหน่อยนะครับ ลมก็สิหาหม่องถ่ายคลิปยากนะครับ ฮ้อนยามนั้น เอา มื้อนี้บ่าวเชนก็จัดให้แล้วครับ ซอยจุ๊ไข่หลังนะครับ วิธีเฮ็ดก็แบบบ่าวเชนบอก หลืบเอาไขด้านหลังออกแล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ จั่งเอามาซอย ไขด้านหลังนี่จะเฮ็ดให้ขิวเลยครับพี่น้อง เฮาต้องเอาออกให้เบิดนะครับ อันขาวๆด้านหลังต้องหลืบออกให้เบิด แล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ ไต มันเป็นไตงัวนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ